มาพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังมากมายแล้วครับกินก๋วยเตี๋ยวโซ่เส้นไอ้นี่ครับพี่น้องนี่เส้นไอ้ มามี่ สูตรใบเตยเส้นเขียวนะครับ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูร่วมมิตรมีหอดขาไก่มีหอดเนื้อวันนี้แม่โอ้ยมาดามเฮ็ดพี่น้อง มามากินน้ำกันสู่ผู้สู่คน แซ่บๆมา สาวโรงงานกินน้ำกันครับผม อืม แซ่บพี่น้อง อืม อิหยังวะ ผู้ใดตดวะ เอ้ย งัวตดบ่ มาพี่น้องแซ่บๆครับผม
โยนมาโอ้ยโยนมา
กินน้ำกันพี่น้อง
เฮ้ยยอดได้เสียกู
แซ่บๆพี่น้องกินน้ำกัน
เฮ้ย ไป
อืม
เอ้ย
แซ่บหลายพี่น้อง
เอ้ยมึงมาอยู่ทางนี้ เฮ้ยกูโยนให้มึงเนี่ยเอา เออเดี๋ยวอีเป้าเออ เออเกาอะไรอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
อืม
เด่นก็ดีหน่อย
แซ่บไปเลยพี่น้องครับผมมันนัว
หนึ่งสอง
มันนัวมันแซ่บไปเลยพี่น้อง
เฮ้ยโอ้ย ปัญญาอ่อนนี้มึงนี่
แซ่บพี่น้องนี่มา มากินน้ำกันครับผม
หนึ่งสองเอ้า
แซ่บๆน้ำกันครับ
โอ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเน่เน่เน่อีกถอยไปอีกเด้ออีก
มาพี่น้องมา
หนึ่งสองเอ้า เฮ้ย
โอ้ยเจ้าขึ้นย้อนมาไกลแท้ไอ้
เอา อุ้ย
อุ้ย
กูบ่ฮู้เลยว่าเราเอากินอยู่นี่ตัวนี้ อุ้ยกูว่าแล้วตัว
สู้เลยเนี่ย
ไปไหม
ทิมกันเฉยเพราะยี่นี่ ไปกัน
เอ้า พวกสู้บ้ากันเลยนี่ยัง โอ้ยบักหนาใหญ่กองเพี้ยนบักเจียดกับพ่อบักเจียดพวกสู้ปานนี้ยังกันแท้วะ เนื้อ เอ้ยเงินกูบัน โอ้ยพวกอัปปีเอ้ยสกโลกส้นล้นบักหนาใหญ่กองเพี้ยนบักอืดเลือดบักอาลาดบักสกกระปกบัก กูบ่มีแนวสิคำสิด่ามึงเลยวะ เล่นปานเด็กน้อยเนาะพวกสูเนาะ บ่ได้กินเลยกูบัน พวกจังไรพวกไฟใหม่พวก สกลกส้นล้นบัก โอ้ย เนื้อหลายๆว่ากะกินสู้พี่น้องมึง มันก็ไปเร็วเหรอวะมึงก็ไปเร็วแท้มึงมา เฮ้ยบักเจิดกับพ่อบักเจิด บักหนาใหญ่กับพ่อบักหนาใหญ่บักสกลกส้นล้นเล่นปานเด็กน้อย แสบกูมัด เฮ้ย โมโหเว้ยไอ้ยะ